Toyota Yaris Cross ขายในสิงคโปร์เริ่ม สองจุดสาม ล้านบาท Toyota Yaris Cross เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศสิงคโปร์ มีให้เลือกทั้งไฮบริดและเฉพาะเบนซิน ราคาเริ่มประมาณ สองจุดสาม ถึง สองจุดสี่ ล้านบาท ยังไม่รวมภาษีบ้านเรา ขนาดตัวถังของ Toyota Yaris Cross นั้น ความยาวอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความสูงจากพื้นดิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร รัศมีวงเลี้ยว ห้าจุดสาม เมตร สีตัวถังทูโทนเป็นสีใหม่ที่เรียกว่าสีเหลืองทองพร้อมหลังคาสีดำหรูหราเงางาม ติดตั้งไฟวิ่งกลางวันแบบแนวตั้ง เป็น แอล อี ดี ใต้ไฟหน้าให้สัญญาณเลี้ยว ไฟท้ายด้านหลัง แอล อี ดี ไร้รอยต่อเลียนแบบ Harrier พร้อมไฟกระพริบ แอล อี ดี ออกแบบหรูหราล้ำสมัย โป่งล้อสีดำและชุดกันชนสีดำรอบคัน ล้ออลูมิเนียมขนาด สิบแปด นิ้วที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดใหญ่ ประตูท้ายแบบไฟฟ้า ภายในห้องโดยสารของ Toyota Yaris Cross ในรุ่นนี้ มาพร้อมจอแสดงผล ที เอ ขนาด เจ็ด นิ้ว มาตรวัดคล้ายๆ Yaris รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในญี่ปุ่น หน้าจอแสดงผลข้อมูล สี่จุดสอง นิ้วติดตั้งในระดับที่ต่ำกว่า นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับจอแสดงผลมาตรฐานขนาด แปด นิ้ว และจอแสดงผลแบบ Head Up สี ห้องเก็บสัมภาระท้ายสามารถโหลดกระเป๋าเดินทางได้ สามร้อยเก้าสิบ ลิตร โดยไม่ต้องพับเบาะหลัง ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สาม สูบ มอเตอร์ไฟฟ้า Toyota Hybrid System คู่หน้าส่งกำลังทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ อี โฟร์ และ Two Wheel Drive ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมต่อกิโลเมตร ในขณะที่รุ่น Auto Wheel Drive จะต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัมต่อกิโลเมตร ช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ช่วงล่างด้านหลัง Two Like Double Wishbone ในรุ่น อี โฟร์ และเป็นแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ มี สาม โหมดการขับขี่คือ Mud Normal Rock and Dirt นอกจากนี้ยังมีโหมดพิเศษสำหรับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อไฟฟ้า ได้แก่โหมด Snow และระบบ โฟร์ Wheel Drive Hybrid โหมด Trail ที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานของ Hybrid อี โฟร์ ในรุ่น Hybrid หนึ่งจุดห้า ลิตรนั้น อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับขับเคลื่อนสองล้อ และ ยี่สิบแปดจุดศูนย์ กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับขับเคลื่อนสี่ล้อหรือ อี โฟร์ ระบบ Toyota Safety Sense ประกอบไปด้วยระบบไฟสูงอัตโนมัติ Automatic High Beam Control ระบบเตือนเมื่อผู้ขับขี่มีอาการเหนื่อยล้า Driver Assist Alert ระบบความปลอดภัยก่อนการชนและเบรกอัตโนมัติ Pre-Collision System ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมหน่วงพวงมาลัยอัตโนมัติ Lane Departure Warning with Steering Assist ระบบประคองรถให้อยู่ในช่องจราจร Lane Tracing Assist ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control แบบ All Speed สำหรับประเทศไทยเรายังต้องติดตามแผนการตลาดของ Toyota กันต่อไป ว่าจะนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยหรือไม่ เพื่อแข่งขันกับ City Hybrid นั่นเอง อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจากทางช่อง